ป้าแมวค่ะวันนี้ค่ะอาไพโรจน์เสียแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้านี้ตอนตื่นขึ้นมานี่ตกใจและใจหายอย่างบอกไม่ถูกเพราะว่าอาไพโรจน์กับป้าแมวเนี่ยพูดจริงๆว่าสนิทกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกอะเรา อายุเนี่ยไล่ๆเลี่ยกันนะคะก็คิดว่าเอ๊ะทำไมก็เห็นว่าดีขึ้นแล้วอะแล้วทำไมถึงได้ไปอะค่ะใจหายนะคะ แต่คิดอีกทีหนึ่งก็ดีแล้วล่ะค่ะก็จะได้หายจากการเจ็บป่วยนะคะเพราะว่า ก็ขอให้วิญญาณของอาไพโรจน์เนี่ยไปสู่สุคตินะคะไปอยู่ ในภพภูมิที่ดี เพราะว่าอาไพโรจน์ก็เหนื่อยมามากแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ขอให้หลับให้สบาย
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่อาไพโรจน์ป่วยก็ได้มีการพูดคุยกันบ้างไหม
ได้พูดคุยกันได้เจอกัน แล้วก็ได้ กับภรรยาคุณอาไพโรจน์ที่เป็นแม่ชีนะคะเคยคุยกันเคยอะไรกันตลอดแล้วก็ ทุกเดือนเนี่ยต้องเจอกันเพราะว่าจะต้องมารับเงินที่เฉลิมกรุงอะค่ะเงินของ นักแสดงอาวุโสค่ะ
อ๋อก็คือเจอกันทุกเดือนอยู่แล้วปกติใช่ไหม
ค่ะ
เจอมีการเจอกันทุกเดือนอยู่แล้วแต่ก่อน
ก็เจอกันกับภรรยานะคะภรรยาอาไพโรจน์ค่ะเพราะว่าต้องไปรับเงินที่เฉลิมกรุงค่ะ
อ๋อกับภรรยา
เงิน นักแสดงอาวุโส
แล้ว
ค่ะ
ก็ได้มีการถามพูดคุยกันถึงอัปเดต
อัปเดตสุขภาพใช่
ได้มีการถามพูดคุยกันว่าอาไพโรจน์เป็นยังไงบ้างอะไรต่ออะไรนะคะก็ว่าดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะ แต่อาไพโรจน์เนี่ยเป็นไม่สบายเนี่ยอาไพโรจน์ก็ไม่เคยให้ใครเดือดร้อนเพราะว่าอาไพโรจน์บอกว่าอาไพโรจน์เนี่ยมีลูกมีอะไรที่คอยดูแลอยู่
การร่วมงานกันค่ะประทับใจอะไรอาไพโรจน์บ้างคะ
เป็นคนดีมากเป็นคนที่น่ารักมากๆพูดจริงๆนะคะว่าเป็นอาไพโรจน์นี่เป็นคนที่ว่า ได้คุยกันแล้วก็อบอุ่นนะคะแกเป็น คืออายุก็เราไล่เลี่ยกันด้วยนะคะคือคุยกันรู้เรื่องอะค่ะค่ะ
อย่างสุขภาพป้าแมวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สุขภาพป้าแมวตอนนี้นะคะก็ดีขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องหอบหืดนะคะหอบหืดดีขึ้น เดือนมิถุนาเดือนมีนาวันที่4เมื่อพฤหัสต้นเดือนค่ะหมอก็นัดไป เอ็กซเรย์ปอด ว่าแข็งแรงขึ้นไหมอะไรดีขึ้นไหมนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ค่ะเป็นงูสวัสด์
อ๋อ
เป็นงูสวัสด์มาประมาณ เกือบเดือนแล้วค่ะ รักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลธนบุรี2ค่ะ
อย่างตอนนี้มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
เรื่องงูสวัสด์ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีของแสลงไม่ให้กินเยอะมากเลยนะคะค่ะแม้กระทั่งน้ำอัดลมกาแฟของหวานส้มอะไรไม่ให้ทานหมดเลยค่ะเยอะแยะกะปิน้ำปลาอะไรนี่เป็นของแสลงมากๆค่ะ แต่ปวดนี่ ไม่ทราบว่าจะสรรคำไหนมาคุยว่าความปวดหมอบอกถ้าไม่เป็นจะไม่รู้ว่าความปวดมันเป็นยังไง ที่ป้าแมวเป็นเพราะป้าแมวเครียด เรื่องแมวที่บ้านนะกับมอมแมมอะค่ะมอมแมมอะซึ่งเราเลี้ยงเอาไว้ประมาณ20 ปีแล้ว เขาป่วยเป็นโรคไต แล้วก็วันที่ไปหาหมอหมอบอกไม่พ้นคืนนี้ก็ใจไม่ดี ก็ไปกระซิบกับเขาบอกว่าแม่แม่อยู่กับแม่ก่อนนะแม่ไม่มีใครเลย เขาก็อยู่มาได้จนปัจจุบัน แต่ว่าต้องไป วันเว้นวันนะคะไปให้น้ำเกลือ ช่วงนอนที่โรงพยาบาลมาประมาณ11 วัน ค่ะแล้วก็ไม่เหมือนเดิมแหละคือเขาแก่แล้ว ตอนกลับมาค่าของไตเนี่ยค่ะ 2.9 ขึ้นไป เกินไป7แต่ตอนนี้กลับมาบ้านเนี่ยกลายเป็นว่า3 จุดอะไรไม่รู้ขึ้นไป
ก็ดีขึ้น
ก็ต้องดูแลกันเพราะว่าไหนๆเราเลี้ยงเขาแล้วนะคะ ก็ต้องดูแลกันให้ที่สุดจนกว่าเขาจะหมดอายุขัยของเขาไป
ก็ตอนนี้คนส่วนใหญ่คุณแม่ก็อยู่กับแมวดูแล
อยู่กับแมวอยู่กับแมวค่ะอยู่กับแมวดูแลกันไปเหมือนแม่ลูกอ่อนเช้าขึ้นมาต้องบดยาป้อนข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องดูแลกลางคืนนอนเขาร้องมาแล้วก็ต้องดูเพราะเขาจะเป็นคนฉี่แล้วต้องเปลี่ยนทันทีเลยเหมือนเขาจะเปลี่ยนฉี่เขาค่ะ
อย่างพอกลับมารับงานมันจะแบบมีความกังวลมีความ
ดีใจมีความสุขเพราะไม่มีความสุขนะคะ พอบอกว่าเออป้าแมวได้เล่นเรื่องนี้มีงานโอ้โหมีความสุขมากๆค่ะ
ได้กลับมาเจอบรรยากาศเก่าๆอย่างความเครียดก็ลดลงไหมคะ
อาการที่ป่วยหรืออะไรเนี่ยมันจะหายไปเลยค่ะ ลดลงค่ะลดลงเราเพราะว่าถ้าเราไม่มีงานเนี่ยเราจะเครียดไงว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่มีงาน ในเมื่อเราก็ยังมีความสามารถเรายังเล่นได้เรายังโอเคอยู่แล้วทำไมไม่มีงานสักทีอะไรเงี้ยพอมีขึ้นมาปั๊บเราทุกอย่างก็โอเคหมดดีมีความสุข ป้าแมวชอบทำงาน
โอเคค่ะ
ก็ขอบคุณนักข่าวมากๆนะคะที่เป็นห่วงป้าแมวขอบคุณมากๆ